โอมชานติ วันนี้วันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกเป็นคนรับใช้ของโลกในปัจจุบัน ลูกจะต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสำนึกล่างในหนทางใดๆ คำถามนิสัยใดที่ผิดกฎทางจิตวิญญาณและทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมาย คำตอบการฟังเรื่องราวภาพยนตร์หรืออ่านนวนิยายนั้น คือการผิดกฎอย่างเต็มที่ อย่าได้ทำสิ่งนี้ที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมาย บาบาได้ห้ามลูกๆให้อ่านหนังสือเช่นนั้น ถ้า BK ใดๆอ่านหนังสือเช่นนั้น ลูกสามารถเตือนพวกเขาได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้เก็บภาพเป้าหมายและจุดหมายของลูกไว้กับลูกอยู่เสมอ ให้มีความซาบซึ้งว่าลูกนั้นกำลังจะมาเป็นนายของโลกโดยการทำตามศรีมัด ลูกกำลังจะไปสู่สวนดอกไม้เช่นนั้นที่ดวงตาของลูกจะอยู่อย่างเยือกเย็นที่นั่น จุดที่สองให้มีความสนใจอย่างมากมายที่จะทำงานรับใช้ ทำงานรับใช้ด้วยความกระตือรือร้นอย่างมากมายและด้วยหัวใจที่ใหญ่โต ให้ใช้รูปภาพใหญ่ๆ เปลี่ยนขอทานให้เป็นเจ้าชาย พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายผู้ขจัดความทุกข์และเป็นผู้ประทานความสุข และโดยการเข้าใจปรัชญาของกรรม ให้ตัดสินใจระหว่างการให้การหลุดพ้น และการรอดพ้นกับพวกเขา อย่าได้เอาแต่ไม่ว่างในการมองดูและพูดถึงชีวิตเรื่องราวชีวิตของลูกจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ แต่จงเข้าใจสภาวะของกรรมของทุกๆคน และตัดสินใจไม่ว่าจะให้การหลุดพ้นหรือการรอดพ้นกับพวกเขา ให้เล่นบทบาทของการอยู่อย่างเป็นนายผู้ขจัดความทุกข์และเป็นผู้ประทานความสุข จบสิ้นความทุกข์และความไม่สงบในสิ่งสร้างของลูก แล้วจงให้การบริจาคและพรที่ยิ่งใหญ่กับพวกเขา อย่าได้เอาความสะดวกใดๆมาเพื่อตัวลูกเอง แต่เดี๋ยวนี้จงเป็นผู้ประทานและจงเป็นผู้ให้ ถ้าลูกมีประสบการณ์กับความก้าวหน้าในตัวเอง บนพื้นฐานของการรอดพ้นบางอย่างก็คือได้รับการช่วยเหลือ ลูกนั้นที่ได้รับมา หรือถ้าลูกได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ของลูกในระยะเวลาชั่วคราวแล้วต่อมาวันนี้ ลูกก็จะมาเป็นดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ แล้วพรุ่งนี้ลูกก็จะกระหายต่อความยิ่งใหญ่นั้น คติพจน์ การไม่มีประสบการณ์ใดๆ คือสภาพของการลบล้าง ดังนั้นจงมาเป็นโยคี ไม่ใช่นักรบ อัจฉา โอมชานติ